ย่านลำบาก หากสายแน่นอีน้องเป็นกำพร้าก็เป็นเอา ผัวของตั้งแต่เข้าผัวเก่าอาสงไขย แล้วแม่เอ้ยแม่ เกิดอยู่ไกลยังมือพบ ได้ร่วมเฮียงเคียงซ้อน แล้วพาอยู่นั่นแหละไม่นะ พอใจอ้ายทุกสิ่งเด้อ แล้วแม่เอ้ยแม่ ส่งเป็นหิง และแนวเลยผัวเก่า โอ้ คันตามเจ้า ขัวสู่แนว โอ้ยแนว ละน้อ โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ โอ้ยละนา พี่น้องเอ๋ย หลายวันก็ได้เคลื่อน หลายเดือนพ้นผ่าน นับแต่หนีจากบ้าน คะนิ่งเจ้าอยู่บ่ถอย คะนิ่งแต่ลูกน้อยสองเลยทาอยู่ มื้อนี้เฮ็ดจั่งใดกะซ่าง นอนบ่หลับกินบ่ได้ สิปรึกษาเอื้อยทางเจยเบิ่งก่อนนะมื้อนี้นะ เอื้อยเจยก็จะไปทางใด สิปรึกษาหาความก็บ่ค่อยสิอยู่ดอกเพิ่นนี่ก็ได้
อยู่บ้านนาดีๆ บ่น่าเอาหีมาทรมาน อยู่ก็มาสงสาร
เจ้ย มาอยู่แล้วจังซี่ น้องคือคิดฮอดลูกกับผัวแท้ เอื้อยเฮ็ดจั่งใด นอนก็นอนบ่หลับ
โอ้ย กูก็คิดฮอดคือกันล่ะ ตั้งแต่ลูกผัวคว้าก้นกู กูก็ยังคิดฮอด ซุมื้อนี้มันเป็นจั่งใดมาจั่งใดล่ะเว้ย มึงจะมาไปคุกคีกับไอ้เหี้ยอาเซียเพิ่นแท้
ไอ้เจ้ย น้องคุกคีก็ย้อนว่าอยากได้เงินได้คำกลับเมือบ้าน เอื้อย แต่ว่าใจก็คิดฮอด คิดฮอดอาคอนกับบักออดจังเด้ สิเฮ็ดจั่งใด
แล้วล่ะเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะสู
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กลับคืนเมือบ้านเด้อเจ้ย
จั่งแล้วเนาะ กูมาเฮ็ดงานอยู่นี่ 3 เดือน 4 เดือนแล้ว เงินเดือนก็บ่ออกให้กูจักเทื่อ
ลากินบ่เป็น นอนบ่ได้ บางคืนคืนเขามาจะเอื้อยคอยเอ้ย
สภาพผู้ให้เขาก็ยังคือ
ลาดวงเอ้ยดวง ตื่นขึ้นมาแล้วหวนคิด ห่วงแต่แฟนอยู่เทิงบ้าน
กูก็คือกันแล้ว กูคิดฮอดหลานกู อยากได้รถถีบไปโรงเรียนก็บ่ได้ส่ง
มาแล้วนะเอื้อย เงินคำบ่เคยส่ง โอ้ยเด้อน้อง ป่านนี้น้องลูกคือสูง คันอยู่บ้าน ส่งสีโค้งอีแม่แก้ว น้ำตาย้อยเวียนยาวลง
บ่ว่าแต่อีแม่แล้ว กูก็ยังน้ำตาตกอยู่เดี๋ยวนี้
เอื้อยนางเอ้ย คิดหลายแน่อยากเต้าคู่ นวลเอ้ยนวลอยากเต้าคู่ คืนเมื่อที่นาดอน เอื้อยคอยเอ้ย
กลับบ่ได้หลายเอ้ย ขึ้นหลังเสือมันลงบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
ลาเบื่อนอนกินคันปูปลาไข่บุดแดงไว้ยามเช้า
อย่าสะบอกนะแต่หลาย ก็เห็นคือฮอดหลานกู จักลูกกูหลานกูจะอยู่จังใดกินจังใด
นวลเศร้า เหงาหัวใจน้ำตา เหงาหัวใจน้ำตาไหล เอื้อยนางเอ้ย เฮามาอยู่เพียงเพียงบ้าน แม่ยังจะบ่ได้ มีแต่ให้มันใส่กัน เอ้ย น้องเอ้ยพี่เอ้ย จอย
นางเอ้ย
เมือก็เมือบ่ได้ น้ำตาหลั่งรินไหลเสมอ กลางคืนน้องก็นอนบ่ได้ กลางเว็นก็กินบ่เป็น ຈັ່ງໃດກະຊ່າງ ຄັນເວົ້າໄປເວົ້າມາ ຈັກໜ່ອຍຜົວນວນມາເຫັນ ເພິ່ນກະຊິວ່ານວນນີ້ມີຈິດນ້ຳໃຈສອງ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້. ເອື້ອຍເຈີຍຕ້ອງປ່ຽນແປງສະຖານະການໃໝ່.
ປ່ຽນແບບໃດລະ?
ທຳມະດາແລ້ວ
ຈັ່ງໃດ ສະໄໝຄືປ່ຽນ
ເຂົ້າມາຢູ່ໃນເມືອງຈັ່ງຊີ້ ຂ້ອຍຕ້ອງເປັນເຈົ້ານາຍເຈົ້າແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າຕ້ອງເອີ້ນຂ້ອຍຫົວໜ້າ.
ຫົວຫຍ້າ.
ຫົວໜ້າ.
ໂອ້ ຫົວໜ້າ.
ເຈົ້າກໍເປັນລູກນ້ອງຂ້ອຍ.
ເວົ້າງ່າຍໆວ່າເຈ້ວ່າຕິ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອົາຈັ່ງຊີ້ຊະເຈ້
ໂອ້ຍ ຫົວໜ້າ
ຂ້ອຍຊິໄປຫາອັນລ້າງສ້ວມລ້າງໂຖສາກ່ອນເດີ.
ໄປລ້າງສ້ວມລ້າງໂຖ.
ຖ້າມີສະຖານະການອີ່ຫຍັງ ເຈົ້າຕ້ອງເອີ້ນຂ້ອຍເດີ.
ໄປຫານ້ຳມາໃຫ້ເຈ້ກິນກ່ອນ.
ໂອ້ຍເລ ໂອ້ຍ ອົກຊິເພແຕກ ຊິໃສ່ກະບໍ່ມີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງເອ ຍ້ອນເຮົາທຸກ ໂອ້ຍ ສາລະຫົວໃຈດ່ວນ ໂອ້ຍ ທາ ເປັນຫຼືຄຳມານຳຈອງທໍລະມານ ນໍໃຈພີ່ເຫຼືອໃຈນີ້ ໂອ້ຍເລນໍ ມາຫາເມຍນໍຖິ່ນກຳ ໃນເມືອງນີ້ແມ່ນຖິ່ນເຂົາ ຄຳເອີຍຄຳ ຫວັງເຫັນໜ້າຝ່າຍເຈົ້າ ນວນຈັນພີ່ ເມຍແພງເຫຼືອຄຳເດີ ໂອ້ຍ ເປັນຫ່ວງແຮງຈິງນຳມາຝ່າຍເມຍ ໂອ້ຍ ຄົນເຂົາ
ເອື້ອຍເຈີຍເອີຍ ຫິວນ້ຳແລ້ວເອື້ອຍເຈີຍ.
ສົມພອນສາຍ ໂອ້ຍ ມັນ ອ້າວ ມາຫາເມຍຊິເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີ นวลจันทร์เอ๋ย สายนี้ขีดคันฮอดเจ้า โอ้ย มีอ้ายอยู่จังไดนี่น้อ สงสัยแม่นบ้านนวลจันทร์อยู่แถวนี้ ที่ไปประกาศคนการคนงาน
ไอ้เจ้ย ล้างถ้วยล้างบ่วงแล้วเดี๋ยวไป
อยู่ไปใช้ได้พี่น้อ แม่นบ้านนวลจันทร์อยู่บ่นี่
เสียงไผน้อ คันบ่ติว่าเฮือนน้อยก็ขอเชิญมาแว่ ส่วนว่าข้าวและน้ำก็พอได้อยู่กินดอก ขึ้นมาทางเฮือนพี้เด้อ
คือเสียงนวลจันทร์แท้ จะได้เห็นหน้านวลจันทร์พอดีละบัดนี้ ลูกชายพ่อสมายางซาแท้ คำ พ่อมาฮอดเด้อลูก สงสัยสิเห็นนวลจันทร์ ติดประกาศคนงานชื่อเจนวลจันทร์ นวลจันทร์ได้เป็นเจแล้วบ่ หรือว่าแนวใด เป็นจังไดกะอย่า สินั่งถ่าอยู่หน้าบ้านนี่แหละ โอ้ย
เสียงไผน้อมาเอิ้น ไอ้เจ้ย แม่นไผล่ะมาหน้าบ้าน เดี๋ยวไปฮับได้ลูกนั่นน่ะ
เอ้า นวลจันทร์ นวลจันทร์
ไอ้บ้าจังใดดี
นวลจันทร์ มีไอ้มาจบฟังเพลงแท้
อยู่ไส อยู่ไสลูกของเฮาอยู่ไสอ้าย
ลูกมานำผู้หนึ่งตัวนวลจันทร์ นวลจันทร์
กำพร กำพรมาหยังฮอดพี้ ส่วนอีพ่ออีแม่อยู่ทางบ้านเป็นจังใดอ้าย สบายดีบ่
นวลจันทร์
อ้ายเป็นหยังคือเฮ็ดหน้าจังซั่น
อาการบ่สบายเด้อนวลจันทร์ เงินสิใช้ก็บ่มี จั่งว่าอ้ายมาหานวลจันทร์
อ้ายคุณมาบอกว่าบ่สบายติอ้าย
พ่อทองสาอาการบ่สบายนวลจันทร์ นวลจันทร์เมือนำอ้ายได้บ่ นวลจันทร์เมือ
นวลจันทร์เมือนำอ้ายบ่ได้ดอก แต่ว่าคันอ้ายไป นวลจันทร์อยากให้อ้ายกลับเมือก่อนซะนะ นวลจันทร์เก็บเอาเงินมาครับ นวลจันทร์จะสิกลับเมือนำหลังซะเลยอ้าย
นวลจันทร์เป็นหยังจั่งสิบ่เมือนำอ้าย
มาพ่อของพ่ออาการหนักติอ้าย
เงินที่ซื้อยุบซื้อยาก็บ่มีซะเด้
อย่าพอแต่เนื้อเพิ่นรู้เนื้อ
นวลจันทร์พี่อาย